อุมากมาตามไปตรงนี้ว้าว
เวชชี่วันนี้เป็นฟ้า ฟ้าบินก็คือฟ้าโดนบินเลยนะคะ ในไลฟ์ใน TikTok นะคะ
ก็ก็เหงาไม่ต้องทีเนี้ยไม่ต้องมาเช็คแล้วว่ากูอยู่ไหนเห็นปะให้รู้แล้วว่าอยู่
เออ นี่ สามารถติดตามช่องทางไลฟ์ได้นะคะ ก็ตอนนี้ไลฟ์ TikTok ไม่ได้ กูก็ไลฟ์ใน ไอ จี นี่แหละนะคะ ไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะ บอกเลย
มึงมีคน request เพลงโน้ตบุ๊กอีกแล้ว
โน้ตบุ๊กคือเพลงอะไรอ่ะ
และฉันจะจด
โคตรจะไม่จดจำโคตรจะไม่
เพลงมึงเหรอ
เออ
มึงร้องเหรอประกอบละคร
มึงฮะมึง
เพลงแรกในชีวิตกู
ไปหันกลับมาเหอะไม่ต้องสนใจแล้วเขาไม่ได้สนใจเราขนาดนั้นมึงอะปะ
อ๋อ กูนั่งดูไลฟ์มึงอยู่ค่ะ
ปักมือปักมือ
เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้
พี่เกเล่นละครไหมคะไม่เล่นแล้วค่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน เอาจริงไม่รู้เหมือนกัน
ช่วงนี้พี่เกไม่เล่นละคร
หมอมิ้นหมอมิ้นมาหมอมิ้น
นี่เมื่ออันนี้หมอจริงมาแต่เป็นหมอทำพิธี หมอเป็นพราหมณ์
เป็นราม
มาตามมึงกลับไปในดวงวิญญาณนะคะ
กูก็นึกว่าหมอประจำกูมาตามโอเคไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
มึงคะเขามาอัญเชิญดวงวิญญาณมึงกลับค่ะอีพีท
ใช่
อยากถ่ายรูปกับพี่เกศสักครั้งในชีวิตติดตามมานานแล้วครับ
เออ
เอ้ย เรากำลังจะไปไอ้นี่กันเรากำลังจะไปเชียงใหม่กันเรา
เชียงใหม่
ไปกับใคร
สามสาว
ไป
ไปกับใครเนี่ย
มึงไปกับใครอะ
ไปกับใคร
หู
ใคร
เก่ง เก่งมากส่งชื่ออะไรมาจองบัตรตั๋วเลยเรียบร้อยหาโรงแรมเรียบร้อยไปกับใคร
มึงมึงเคยเจอปะแบบถึงสนามบินแล้วมึงคนเดียวอะ
เลย
ปะมึง
เลย
มึงอยากแบบลองไหมว่าถึงสนามบินแล้วแบบมีคนเดียวอะ
เออ
มีกูคนเดียวเลยเหรอ แบบเลยเหรอ แบบไม่มีใครเลยเหรอ เอาดีๆ
เกิดอะไรขึ้นใน TikTok ก็คือไลฟ์บินค่ะแบบงงๆใช่คือความฝันคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสวันนี้ก็เลยบินคู่กับยายบูมสุภาพรเลย
คือไม่อยากอยากจะเป็นนางฟ้าเขาจะบิน บินพอดีต้องเดินทางสักเจ็ดวันนะคะ
พอดี
ต้องออกเดินทาง
เดินทางยาวนิดนึง
พอดีว่าไฟนี้ยาวนิดหน่อยไฟไฟบินเรายาว
เออ
เออ
มากเจ็ดวัน
เออสายการบินสายการบินแอร์ตอหลีของเราก็คือ
เป็น long flight
ใช่
ก็คือเห็นว่าทางสายการบิน
เจ็ดวัน
ใช
เขาประกาศรั่บแอร์โฮสเตสทางเราก็เลยเข้าร่วมหน่อย
ใช่ทางเราก็เข้า
ทางเราเลยเข้าเข้าร่วมหน่อยแล้วว่าเออผ่าน
ว่าประเด็นน่ะคุณสมบัติมันได้ไง
เออ มันได้ทุกประการสูงด้วย ภาษาก็โอเคได้อยู่
เออ
เป็นวีซ่าด่วนเลยนะมึง
เออ
เออจริง
เป็นวีซ่าด่วนเลยวีซ่าด่วนมากแบบไม่ต้องยื่นอะไรเขายื่นมาให้เลยเราไม่ทันได้ขอวีซ่าเขามาให้เลย
เออถามกูบ้างสิว่ากูอยากได้ไหม
ขอดูกระต่ายหน่อยครับ
ตาย
อืม
เออคือ เออคือเออ
เอาตัวไหนอะ
เอาตัวไหนเอาตัวชื่ออะไร
ไม่จะเอาจะเอาโทรรู้โทรโทรเซรีไหมหรือไง
เอานี่แหละ เอาตัวเล็ก เอาตัวเล็กนี่แหละไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็นก็ไม่ต้องเอ้ยนี่อยู่นี่ตัวเล็กตัวเล็กเป็นซึมเศร้า
มันเดินอยู่นู่นนะ มันแค่นั่งเฉยๆครับมันเหนื่อยโอ้โหโถ่เอ้ยกระต่ายอยู่นิ่งๆมันบอกกระต่ายเป็นซึมเศร้าชีวิต
อ๋อ
น่ะ
กูเลยสงสารลูกมึงจริง
แม่รักแม่รักที่สุดแม่รักที่สุดจำไว้ทั้งเจ็ดตัวเราคือที่หนึ่งเราคือที่สุด
ๆเออ
บอกเลยแม่รักที่สุด
โอเคโอเค
แม่รักที่สุดโอโอเอโอเอแม่รักที่สุดแม่รักคนเดียวแม่รักคนเดียวเลยแม่ไม่รักใครเลย
เขาบอกเอฟ
อืม
ซี มาตลอดครับจะอยู่เป็นเพื่อนจนจบไลฟ์นะคะ
แม่ไม่รักใครเลยแม่รักคนเดียวเลยนี่คนเดียวเลยแม่รักเลย บินแบบปุ๊บปั๊บเวอร์จริงบิน
ใช่
อืม
เวอร์
บินด่วนจัดกระเป๋าไม่ทันเลยค่ะ <laughs> ยังไม่ทันยังไม่ทันได้จัดกระเป๋าคือขึ้นเครื่องบินมาเลยค่ะ
จริง ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กน่ารักไหมตัวเล็กน่ารักไหมโอ้ตัวเล็กตอนนี้ตัวเล็กอายุกี่ขวบแล้วครับ ว้าย
อยากเห็นพี่เกตัดผมบ๊อบ
ไม่ไหวไม่ชอบเนอะวันนี้ พอแล้ววันนี้วันนี้วันนี้ใช้งานเยอะวันนี้ใช้
บินตอนกำลังจะชนะ
เออ
วันนี้อุ้มเยอะ
เลย ค่ะ
จริง
ไม่ทัน
บินไปแบบ
จากไปอย่างสงบอะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ
ถือไปไม่ลาสักค
ไม่ลาสักคำคนละ
ค
ำไม่ทันได้
ท่อนไม่ทันได้เตรียมใจ
ได้เตรียมใจ
มันอะไรอะ
กิน
ไม่นอนไม่ได้
ไป
น้ำลายมันฟูมปาก
ทั้งคนรักกัน
ให้เจ็บจนตาย อะไรต่อพอแล้วเลิกแล้ว
อะไรอีกอะกูอีกแล้วเหรอแล้วร้องไงอะ
เออ เสื้อที่มันหมดสิ้นลาย
สิ้นลายก็ทำเสื้ออะไรล่ะ
จะ พอเหอะเปลี่ยนเพลง
เดี๋ยวมันลิขสิทธิ์เข้า
เออพันพันสะพงนะคะเสียปันนะคะเสียปันบอกว่าอ่าน
อ่านเม้นผมหน่อย
ใช่ค่ะอ่านแล้ว
อ่ะแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะเสียปันพี่เกดชื่ออะไรคะ
ผมเคยเจอพี่เกรซในทีวีสวยมากครับ
พี่เกดชื่ออะไรคะ
กูตอบอันไหนก่อน น้องพัชชาบอกว่าพี่เพชรกำลังจัดชุดใหญ่เลย
ใช่
พี่เพชร พี่เพชร
ไม่ที่คือ
เอ็นดู
พี่เพชรอาจจะกดอะไรให้อยู่แล้วมันไปแล้วพอแบบ
ใช่นะมัน
พอหน้านั้นปึ้งอ้าวแล้วอะไรหายไปไหน
เวอร์
แต่ว่าอย่างเงี้ย
เออ
เออแล้วปิวเลยปิวเลย
สุดๆพีชมีกี
พีชมีเออพีกีกีถูกต้องนึกว่า
พีชมีกี
พีชมีกีไม่ใช่
พีชมีกีไม่ได้ เอฟ ซี ครับ
พอละอย่าให้กูต้องอันนี้กูต้องบินอีก
เออสวยและเก่งมาก
ถือว่าขอโอ้ยอะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะที่ชมเขาชมกูไม่ได้ชมมึง
ขอโทษขอโทษ
เคยเจอพี่สองครั้งส่วนใหญ่ตั้งแต่ในเกมใบแล้วฮะอืมพี่กิ๊กข้ามเลยข้ามเลยฮัลโหลเกรซ
โทษทีโทษที
เออไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรก็ไม่รู้
ฮัลโหลเกรซก็บอกฮัลโหลเกรซดูบัตรลักเกาะสวรรค์
อยู
ไฮ่
ภาพคมชัดมากค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี
เขาโห
โอ้โห โคตรแตก
ยิบเลยมึงเอ้ย
กูจะบ้า
มึง มึงหน้าแตกเลย
กูจะบ้า เขาถามว่าข้ามทำไม report นะ
อืม
กูขอไปดูก่อนใครวะ
เคยเจอที่สยามครับเนี่ยถือว่าข้าม
อืม กูข้ามได้มากกว่านี้อีกค่ะกูข้ามได้สุดๆเลย
อยากเห็นพี่เกตตัดผมบ๊อบ
เดี๋ยวลองทำให้ดูนะมันเศร้ามาก เธอลองดูนะ โอเคไหม
ไม่อ่ะ
เนี่ยผมสั้น เรื่องเศร้ามาก
แล้วถ้าผมโสดล่ะ
ฮ่า
สวัสดีครับผมโสดครับ
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า มันก็จะมีไง
กูเหม่ออยู่นะตาตากูมีอะไรไหม เดิมๆไหม
ไม่มี
ตากูก็เดิมๆนะ
ไม่มี
เออเออ
สวัสดีค่ะตัดหน้ามาน่ารักไม่ไหวขอบคุณค่ะ
มึงหน้าหมาค่ะไม่ใช่หน้าหมา
จบ พี่เกดช่วงนี้จุ่มอะไรคะ อ่ะ
จุ่มจี่จุ่มห้า
แกะได้ยัง
เออ
มึงเมื่อไหร่เราจะได้ไปสะพานเหล็กแบบพร้อมหน้ากูถามหน่อย
อาทิตย์หน้า
วันที่
ว่ากัน
วันที่ห้าเดือนที่รอพอ
สอที่คอย
จากห้องน้อยๆสีชมพู
เพลงเก่ามาก
จริงอีตองมึงจำได้ไงอ่ะ
อีตอมึงอะทำให้ดูแก่อีดอกกูพยายามปรับลุคให้พวกเรามันดูแบบเป็นสาวแบบ
ควาย
energy เด็ก สิบห้า สิบหก New Jeans อะ you know
แต่กูมาจากอะไร
New Jeans
นิวจิ๋ว
นิวจิ๋วไม่ใช่นิวจีน
กูตอบจากนิวจิ๋วค่ะ
ครบรอบยี่สิบปี
หรือกูทำคลิปดีไม่ต้องเอาทำคลิป
ทำคลิปเถอะมึง ตึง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 
อันนี้อะไรอ่ะ
ตึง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 
โคนันเหรอ
โคนันก็มึง
มึงร้องเพลงโคนัน
หูอีควายเพลงโคนันอ่ะมึงร้องดิอ่ะ
เพลงโคนัน ตึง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 นี่ไง
อ่ะแล้วอะไรอีก
ความลับมีหนึ่งเดียวในโลก
เออแล้วอะไรอีก
นี่เพลงโคนัน ก็มาลองงี้อ๋อเซเลอร์มูน
มันมาก
ดูหน้ามันดูหน้ามันไว้อีคนมั่น
คนมั่นน่ะ
เซเลอร์มูน
จะบ้าตาย
มันมาก
แล้วมันเป็นตัวผู้ชายอ่ะมันไม่ใช่ตัวผู้หญิงนี่
เพลงเซเลอร์มูน มันน่ามากเป็นเพลงเป็นเพลงอะไรนะโคนัน
โคนัน
โคนันอืม
หน้ากากคาซิโอค่ะ
ก็คือเซเลอร์มูน
ก็คือเซเลอร์มูนไง
อืม
อันนี้คืออะไรเป็นจุ่มบล็อกเหรอ
แล้ว
เป็นแก้ว
อ๋อ อันบล็อกทำไมอ่ะก็เห็นแล้ว
ไม่ไม่มันน่า
อ๋อเขาบอกว่าเพราะคำหยาบทั้งคู่นั่นนู่นนี่
ใครพูดคำหยาบอ่ะ พี่เตยเหรอ
อ๋อกูว่าคำหยาบของกู มันไม่ใช่คำหยาบหรอก
มึงกูเนี่ยนะคนอื่นพูดแรงกว่านี้อีก
มันไม่มัน เอาจริงปะ
อืม
ไม่ใช่คำหยาบหรอก
อืม
อืม
เออคือคำนั้นแหละแต่แค่ว่า
นั่นแหละ
ใช่
มันแบบกล้องกันไปกล้องกันมาในจอของใครแต่ละคนอะไรอย่าง
ใช่เสียงมันก็เลย เสียง
เออ
เงี้ย
มันเอ
ใช
ไอ มันเลยจับเครื่องเรา
อื่มเพราะถ้าคำหยาบมันจะขึ้นมาว่าคำหยาบเพราะอันนี้มันคืออีกขั้นอันนี้คือขั้นสุดมึงอันนี้คือ
หรอเรื่องเนี้ย
ไม่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบอันตรายอ่ะมึง ขั้นกว่าขั้นสุดอ่ะมันมันจะต้องมันมันมันจะออกมาเป็นอีกเรื่องหนึ่งอ่ะมึง
อ่า อืม
ไม่ได้อ๋อใช่ไม่ได้ตั้งใจโปรโมทเพลงนะคะเขาบอกว่าบายพอลา
เดี๋ยวกูต้องถาม
ที่ TikTok ไปอยู่
พี่เกดพูดเพราะมากเพราะกี่โมง
เพราะอะไรถึงคิดว่ามันเป็นคนแบบนั้น
หยุดดิ
Where you from?
From home
หยุดนะ
From Down Namek.
คืออะไรอ่ะ
From home
Where you from? ดาวนาเมกมาจากดังมาจากดราก้อนบอล
อยากฟังเพลงเอาเพลงอะไร
ว่างเปล่าเหมือนกันนะสายตาเมื่อกี้
อยากฟังเพลงเพลงอะไรคะมาเลยมา
พี่เกดบอกเฟิร์ส ฝันดีหน่อยครับนอนไม่หลับ
ฝันลายเด้
โอเคแม่
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
น้องเฟิร์สฝันดีจ้าพี่เกสค่ะขอพลังบวกหน่อยค่ะ
พี่ เฮ้ยไปทำไงอะทำไมอะบวกแม่งเลยปะเอาไง เอาไง
อ่าหมู
เอาไปมิ้วเหรอ
มึงกดหมูเตะทำไมอ่ะ
กูไม่ได้หมูเต๊ะแต่ว่ากูคิดว่าเมื่อกี้นี้ที่มัน
อ๋อตอนหล่นตอนหล่น
เออ
อ๋อโอเค
เสียงมายังคะทุก
น่าจะไปโดน
ดีแล้วค่ะไม่ต้องฟัง
คน
แจนบอกว่าไอจีเตรียมปิวขอร้อง
<laughs> อย่า
ขอร้อง ขอร้องขอร้องนะคะ
ฉัน
ขอร้องเลย
ฉันขอร้อง
เสียงไหม
ขอร้องเลยนะคะ อย่าแบบอย่าปิวได้ไหมนะคะ
เอาเสียงหายแสดงว่าเป็นที่ไมค์ค่ะทางงานปิดไมค์
หรอ
เพราะไมค์มันเชื่อมมันนี้ปะล่ะ
ไม่เชื่อม
อ้าวไม่เชื่อมเสียงหายได้ไง
เป็นที่ไมค์หมายถึงเขาหมายถึงไมค์อันนี้ไม่ใช่ไมค์มึง
อ๋อโอเค
อืมแต่ร้องได้
ไป
เปิดต่อ
ต่อไป
ไป
ไปต้องเต้นสามคน
ฮะ
สามคน ไป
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 มืออาชีพ ยังไง มา
กูเป็นดีเจ
มึงอะค่ะ
ตาคงสนใจ
ไม่ค่ะเข้าเฟรมนะคะมึงโตตรงตรงตรง
ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จะพอดี
มา
พอมาตรงมาแต่งองค์ยิ่งกายทั้งเราเพียงลายไม้ไปดูของดี
ไปไป
ภาวนาเอาภัยมายามราตรี
ไปท่านี้
ยายลำโซพีก็ออกมาที่แอนรำ ชีวิตยายแหลมนานๆต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงย้อนนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี
ไป
ไป
พอถึงก็ทำมาเยอะละเลงละลายทำเพลงให้ได้จังหวะดี มาอยากยายสายเอวก็ดีสายที่ขวาดีได้ขึ้นละดีจะตา
ไป โอ้ยอีเดา
ติ๊กแจ็คติ๊กตอกบอลยูอ๋อไม่ใช่
อ๋อ
ขอแรงกว่านี้
เอาเพลงอะไรว่ามาเลย
ศีลเสมอทุกคนจะเป็นนางเอกกี่โมง ว้าวว้าวว้าวรัดมาก บินไปแล้วหนึ่งแอปบันเทิงเกิน บันเทิงเกินอีดอกทั้งลุกขึ้นเต้นทั้งอะไรต่อมีอะไรอ่ะกูทำให้มึงขนาดเนี้ย TikTok มึงยังให้กูบินอีดอก
นึกว่า
เอาอะไรอี
เอ
นึกว่า
กว่ามาเลย
อ
นึกว่าจะปิวอีกแล้ว
โอ๊ยทำให้ขนาดนี้ยังจะบินอีกไม่น่ารักเลย เอ ไอ อ่ะจัดอะไรก็ไม่รู
กำลังจะนอนหลับหลับไม่ลงเลยค่ะพอเห็นพ้วกพี่ ขอบคุณมาก
เขาบอกว่าลืมฮูดสิบต้องมาละ
ฮะ
ฮะ
ตอนนี้ไม่ลืม
กูได้หลับอีกทีตีสี่ เต้นแม่งนอนไม่หลับเลยค่ะ เต้นอยู่นั่นค่ะ
โอเค
โอเคเล
เหมือนคอสเพลย์จานหมุน
ย เมลอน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 
เอาอะไรอีกว่ามาสิ
จะรั่ว
มึงวันหลังอ่ะเราต้องเปิดไลฟ์ด้วยการเต้น เรายอดมันจะขึ้น
หรอ
ใช่
แต่ energy เราจะลง
ได้
ใช่ คือยอดเราจะแบบเข้าใจปะยอดยอดเราจะแบบ เราจะไปแตะจนถึงแบบคนดูหลักสามหมื่น
อ่ะ
ตอนเนี้ยอ่ะ
แล้วสักพักก็เหลือสามร้อย
ไม่สามร้อยค่ะปิวค่ะ
ติว เต้นอยู่เต้นอยู่เอาล่ะตอนนี้ก็ต้องปล่อยเพื่อนๆกลับบ้านไปแล้วนะทุกคนเพราะว่าดึกแล้วเพราะตอนนี้มันห้าทุ่มยี่สิบแล้ว
ไปดิ
ไปดิ
มันรีบกลับกันมาก มันเก็บของกันเลยอืมกูไม่รู้จะด่าภาษาอะไร เพราะเราก็คือหลอกเขามาตอนเออห้าทุ่มนะคะบอกเขาว่าเราจะไลฟ์ตอนสามทุ่มถึงห้าทุ่มแต่ว่าก็มีกรณีของการบินก่อนนะคะ
ใช
วันนี้ก็
่
บินด่วนพอดีมี
เออบินด่วน
ไม่จริงๆไม่ได้การยืนการบินนะ
มีบิน มีบินฟ้ามีบิน
มึงมึงเห็นตอนที่มึงไลฟ์ป่ะแล้วมันต้องกดรัวๆใช่ป่ะ
เออ
กูสองคนอ่ะไม่ได้กดหัวใจให้กูกด report กันสองคน
ใช่กด
อ๋อ
report อยู่
ที่ยิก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 
ยิกยิกยิกอ่ะ
ก็คือ
สิมาลาเต้นแพงมากค่ะ
ลากันไปก่อน ลากันไปก่อน
อีกเพลงก่อนกลับ
เพลงอะไรอ่ะ
อ่ะ
อีกูก็บ้ายอซะด้วย
อืม
มันมันแหมมันไม่เหนื่อยเลยเนอะหยอกทำงานมาแล้ว
เอาเพลงอะไรคะ我爱你我爱
เออ
我爱你
你们我爱你们
谢谢
ถูกต้องเก่งมาก
เชียร์เชียร์大家好
ปูหนีบปิอืม
เมื่อวานผมไปไหนมา
เต้นท่าไส้เดือนเมื่อเมื่อกี้มันเต้นท่าไส้เดือนเหรอ
เออ
ฮะ
เขาบอกเต้นท่าไส้เดือนเฟี้ยวมาก
ใช่เถอะมึงกัน
อืม ไม่แน่ใจเลยจริงๆ
เมื่อวานผม
เอาเพลงเบาๆได้ไหมเอาเพลงเบาๆตบท้าย
ยายแรมอีกรอบหยุดยายแรมก่อนตอนเนี้ย
เออทำยังไงอ่ะ
ฮะอะไรอะ
อะไรอ่ะ
เขาบอกขอเพลงเบาๆใจ
ลืมฮูดซิป
หนึ่งใจ
อืม
จะต้องการอะไร พี่เกรซเสียงไม่สบายหรือเปล่าครับทำไมเสียงเปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่
เมียเช่า
ไป
Music Lover ไม่อยากเต้นหรอ
ขอบคุณค่ะ
เอาเอาเดี๋ยวขอบคุณค่ะปิดท้าย
ขอบคุณค่ะ
เออ
โอ้โห
โอ้โห
จะเอาอีกอีกเพลงหนึ่ง
ไป
ไป
เปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่ง
ไม่เปลี่ยนผมดีด้วย
หัวใจมาได้เลยค่ะหัวใจมาได้เลย
ส่งเลยค่ะประวัติติ๊กเกอร์ส่งเลยค่ะ TikTok บล็อกค่ะ กูมาลงในไอจีนี่แหละมา
เชิญเชิญเชิญ
กูเหนื่อยนะ ไหนห้านาที พอเด้อ
ขอบคุณที่เตือนกัน
เที่ยว เที่ยวผับไหมคะ
ไม่เที่ยวค่ะกลัว
นั่นน่ะดิ
ไม่เที่ยว
อู้อู้
สาบานก็ตายฟรี
สบายก็ตายปีของจริง อีสานสั่งแฟน
ดูสิ
เที่ยงคืนไม่เกินจริง
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วกลับแล้ว
ขอบคุณยัง
วันหลังเราต้อง
ขอบคุณยัง
วันหลังเราต้องเปิดไลฟ์ด้วยการเต้นมึงมันจะ
ใช่เอาขอบคุณดูก่อนทุกคนจะไปแล้วนะ
มันจะตรึงคนดู ไปเถอะเขาบอกไปเถอะ
เตรียมแคปเตรียมแคป เตรียมแคปแล้วลงแล้วติดแฮชแท็กว่า
เดี๋ยวค่ะ
TikTok
แบนเกสทำไม ลงเลยทุกแพลตฟอร์ม เอาคลิปนี้ไปแล้วก็ไปลงว่าแฮชแท็ก TikTok แบนเกสทำไม มันเลยต้องมาลงที่ ไอ จี
ตรงนี้ป่ะ
มา ขอบคุณดิ
นะเธอ
ใหม่พัชรีขอบคุณ
คงจะได้เจอฉันอยู่ในไลฟ์ไอจีนี่
ขอบคุณค่ะ
มันจะให้เสียง
แหละ นะจ๊ะว่า
จบเลย
เข้าใจไหม
ใหม่พัชรีขอบคุณ
กลับมา rerun TikTok ได้อีกทีวันที่ยี่สิบเจอเลย
กรกฎาปีหน้าเลยค่ะ
ยี่สิบ
ไปเจอกันกรกฎาปีหน้าเลย
อ๋อเขาแบนกูปีนึงเลย
ใช่มา
ไป
อ่ะ แล้วมึงอ่ะ
เออแล้วมึงอ่ะเปิดไว้เลยเปิดเพลง
เอาใหม่
เปิดไปเลยไม่ต้อง
ไว้ไม่ต้องเขาได้ยินเขาได้ยิน
ได้ยิน
เตรียมตัวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 สวดสวดให้ไม่พัชรีครับและขอบคุณ ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตขอบคุณยังไง
ที่สุดที่สุดที่สุด
ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ สละเวลา
ทำถึงพึ่งได้อย่าพึ่งเลยค่ะยังพึ่งตัวเองไม่รอด TikTok แบน
เอ องงไปหมดเพลงสุดท้ายไม่มีจริง มีแล้วมีจริงแล้ว
มีแล้วจ้า
เอ้ยลาอีกสองเพลงหน่อยครับ หยุด
พอก่อนเนาะ เหมือนเมื่อดูหมอลำกันฟรีตรงเนี้ย
อยากดูหมอลำไปดูลำไยไหทองคำเนาะ
เออ
แต่ถ้าอยากดูพวกกูรำก็ตรงนี้แหละ
สุดๆเลย ตรงนี้เลยเอาล่ะทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะ
เฮ้ยเขาขอบคุณแล้วมึงเขาขอบคุณแล้ว
ขอบคุณจริงๆ แล้วเพื่อนๆจะได้กลับบ้านจริงๆ รอวันที่ยี่สิบนะคะ TikTok เจอกันได้ พี เค จุกๆ จะพูดจาน่ารักน่ารักเราก็ไม่เข้าใจว่าฉัน
ใช่
ทำอะไร
ดูอันนี้ไปก่อนช่วงนี้ดูแบบคลิปไปก่อนลงคลิปได้อยู่
เออเออเออใช่ใช่
ลงคลิปได้กล่อง
รอน้องลูกเกรซกับน้องลูกบูมค่ะ
กล่องจุ่มครับปกติเขาต้องเก็บกล่องปะ
ก็แล้วแต่
เมื่อก่อนกูเก็บ
เออแต่นี้ไม่ต้องเก็บ
แต่ตอนนี้ก็แล้วแต่เก็บเฉพาะอันที่ชอบจริงๆ
อ๋อหรอ
แล้วออนอ๋อมึงก็เอามาสร้างทำร้านเหมือนกูไง
ตรงไหนนู้นหรอ
นั่นน่ะทำร้านอ่ะ
จริงหรอเอามาตั้งเป็นกำแพงอย่างเงี้ยหรอ
เออ อย่าโดนเจ็ดวันค่ะ คุณเอเดย์
ให้มัน
ฉันโดนเจ็ดวัน
สามวันเจ็ดวัน
อุ้ยทิ้งไปตั้งเยอะแล้วว่า
เออ
ไม่ต้องเอาอันนี้เอาไปเลย
อืม
ทิ้งไปเลย
เอาล่ะ ไปแล้วนะ เอาแบบจริงๆเลย
มันจะไปสิบรอบแล้ว
เออจะไปจะไปไม่ไปสักที
เออ จะไปไปกี่โมงมีแต่คนถาม
เก้าสามถอยสองจังหวะสามชา
สุดๆสุด
TikTok นะมีกฎการแบนเนาะ
หมายถึงว่าเราอะไม่ไปสักทีไงพวกมึง
bye bye ไปแล้วนะเธอ bye bye เดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่จ้า บุยบุย
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
บายบายนะคะบ๊ายบาย
มึงฟิลเตอร์มันทำไมมันแบบ
มันหล่อเกิน
ไม่ใช่ ปากกูไม่ได้แห้งแต่ฟิลเตอร์มันแบบมีหนังปากเลยอะมึง
มันเป็นเป็นฟิลเตอร์ปากแห้งเปล่ามึง
โอ้ย เหรอ
เนี่ยปากจริงกูไม่ได้แห้งแต่ว่าฟิลเตอร์มันมี
ไปดิมันปิดแล้วไม่ยังไม่ปิด
มึงกู มันยังฟิลเตอร์ไม่จบเลย
กูงงเลยแล้วเออ
ไอจีบินทีนี้
มึงดูฟิลเตอร์ภาษาอะไรทำไมมีฟิลเตอร์หนังปาก
มึง
ไอจีบิน
โอเคกลับแล้วกลับแล้วจ้า
กลับแล้วจ้า กลับแล้วจ้า
กลับแล้วจ้า
ไปแล้วจ้า ไปจริงๆแล้วจ้า